มาเด้อจ้า ก่อนนอนเรามาดื่ม RoomFiberry กันเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ RoomFiberry เฮาเนาะค่ะ ช่วยในเรื่องดีท็อกซ์หาระบบนำกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นนี่เปิดซองก่อนเนาะค่ะ แกะออกมาจั่งซี้ เปิดออกปากกว้างๆจั่งซี้ ข้างในมันก็จะเป็นผงจั่งซี้เนาะค่ะ นี่เห็นบ่ เราก็เทลงไปจั่งซี้ค่ะ เทลงไปเนาะค่ะ เคาะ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  หลังจากเบิดแล้วเราก็จะชงเนาะ เบิ่งติล่ะ RoomFiberry เฮา ช่วยดีท็อกซ์นำกันเด้อค่ะ ห้าระบบเนาะค่ะ ดื่มก่อนนอนเนาะค่ะ เช้ามาจะได้สบายท้อง ตัวนี้จะดีท็อกซ์ระบบเลือดเนาะค่ะ ระบบเลือด ระบบตับ ผิวหนังเนาะค่ะ หลังจากเราคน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 จั่งซี้เนาะค่ะ พอ RoomFiberry เฮาเนี่ยละลายแล้ว เราก็จะดื่มกันเนาะค่ะ มาจ้า รสชาตินี่ก็หอมเนาะค่ะ คือน้ำผลไม้เฮานี่ล่ะ ดื่มง่าย ดื่มง่ายค่ะ ตัวนี้ดื่มง่าย สีก็สวยแม่นบ่ เนี่ยค่ะ ผู้ใดจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเนาะค่ะ อยากจะดีท็อกซ์ลำไส้เนาะค่ะ ปัญหาลำไส้เฮาเนาะ เฮาบ่ค่อยได้ดีท็อกซ์ปานนี้ ลำไส้อาจจะมีการสกปรกแหน่ แต่อย่าลืมดีท็อกซ์กันเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพกันนำ เป็นห่วง อร่อยค่ะ รสชาติก็ดีนำ ผู้ใดยังบ่ลองก็ลองซะเด้อค่ะ สำหรับสายรักสุขภาพค่ะ ดีท็อกซ์แหน่ ดื่มง่ายเนาะค่ะ ตัวนี้ดื่มง่าย คันผู้ใดจะดื่มเกี่ยวกับน้ำหนักเนาะค่ะ ก็แนะนำให้ดื่มก่อนอาหารเนาะค่ะ ครึ่งซองพอ บ่ต้องหลาย แบ่งกินเป็นเวลาเนาะค่ะ ชงครั้งหนึ่งก็เทื่อละครึ่งซองเนาะค่ะ ก่อนอาหาร ก็จะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยทานอาหารบ่ได้หลายเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะไปพองอยู่ทางใน เฮาก็จะทานข้าวได้น้อยลง ก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ดีท็อกซ์หาระบบนำกันนั่นล่ะ ตัวนี้ก็ดื่มดี รสชาติอร่อยอร่อย หอม มิกซ์ผลไม้รวม